สวยมาก Kan du komma nära? สวทุกคน สวยไหม มาค่ะ มาทางนี้ แก่มากแล้ว ไม่เอา สวยมากๆ ค่ะ โอ้โห นี่ ดอกขนาดนี้น่าชอบ ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป สวยมาก เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ นี่ เขาบอกเห็นดอกใหญ่มาก สวยมาก โอ้โห โคตรเห็ด โอ้โห มีแต่ดอกอ่อนๆ นะคะทุกคน โอ้โห สวยมากๆ โอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคน มาดูใกล้ๆ อ๋อ แม่มาเลย อ๋อ สวยมาก ดอกอ่อนๆ โอ้โห ไปโน้นสิ หาก่อนนะคะ มองช้าๆ ก่อน ฮะ โอ้ยเฟลิกก็เห็น เรามาเห็น นะ inte den här inte andra ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
Här då.
ได้ inte det เห็ดปวกแน่เลยตัวเนี้ย อันนี้เหมือนเห็ดปวกค่ะ แต่นายยังไม่เอาเห็ดปวกนะคะ อันนี้เห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดน้ำหมาก ถ้าเห็ดน้ำหมากนะคะ สงสัยว่ากินได้ไม่ได้ ถ้าเราทำแบบนี้ชิมแบบเนี้ยนี่ค่ะชิมนิดหน่อยเนี่ยมันไม่มีอาการอะไร ก็แสดงว่ากินได้ แต่วันนี้ขอโทษนะเห็ดน้ำหมากมาไม่เห็ดน้ำหมาก โอ้วันนี้มีลมมันก็เลยไม่มีสบายเราเลย แต่ก็5 minuter ครับ
30 sekunder kvar.
โอเค
Ska jag stoppa?
อ๋อ